ก็สนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ
นะคะ ใช่
สวัสดีครับหวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลิปนี้อยู่กับผมนายเจ็ดแปดเก้าครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่จากปิงปองน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคกันนะครับ ซึ่งคุณทอฝันได้หมุนลูกปิงปองลูกแรกได้เลขนี้ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกนะคะลูกแรกมีแค่นี้นะคะ
ครับ
ปิงปองลูกที่สองได้เลขนี้ครับ
ลูกที่สองคือหกหกค่ะ
ซึ่งคุณทอฝันได้สรุปเลขมาให้พวกเราด้วยนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่างวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
อ่าแล้วก็สิ่งที่ทอฝันเขียนออกมาได้ก็คือ ตามเนี้ยค่ะ
โอ้น้อยมาก
มีแค่สามตัวหลักๆก็หนึ่งหกหนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าแล้วก็หกหกเก้าเก้าหรือหกเก้าแคปนะคะ
น้อยมากอืม อืม
ถ้าศูนย์มานะแต่ถ้าเกิดไม่ชอบศูนย์ก็ดูใบนี้ค่ะ
จบกันแล้วนะครับกับแนวทางรัฐบาลเด็ดๆขอบคุณแนวทางดีๆจากน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคด้วยนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราหวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ารวมข่าวเลขดังฟังชัดกระชับทุกข่าวหวยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปแนวทางรัฐบาลเด็ดๆแบบนี้ได้ในคลิปหน้าสวัสดีครับ